สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ อำเภอภูเรือนะครับอยู่ที่ร้านข้าวต้ม พัฒนาพันตาร้านข้าวต้มพันตานะครับ ตรงนี้จะเบอร์หน่อยนะครับ ตอนแรกเมื่อวานจะไปเปิดคลิปที่ถนนสันหลังมังกรครับไปนอนกลางเต็นท์ที่โน่นแต่ว่า เราเจอพายุครับก็เลย เปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับ เลยขอมาเปิดคลิปที่นี่นะครับ แล้วมาดูกันครับว่า เมื่อวานนี้ผมเจออะไรมาบ้างนะครับ กับเดอะแก๊งครับ แล้วมาดูกันครับ จุดชมวิวสันหลังมังกรครับ สวยมากครับ กว่าจะขึ้นมาถึงนะครับหลงทางเป็นชั่วโมง <laughs> โอ้ GPS นำทางครับ โอ้ ไม่ตายเถอะซาร่า ได้หมุนเลยหมุนเลย
ว่าสิหมุนนี่แหละ
โอเค โอ้โหพี่ออกก่อนผมก็ได้ <laughs> ขาก็แทงโล่งเลย
ไล่กู
<laughs> ไม่ล้มไม่ล้ม ได้อยู่ได้อยู่พี่ผมถอยลง
แต่ว่าเราต้องดันรถก่อนเนาะ
ใช่ใช่
ต้องดันไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ โอเคได้อยู่พี่ผมเดี๋ยวผมถอยลงเลย โอ้ ไป ขาก็ถึง ผมไม่ได้ดู GPS นะไปเลย
มันก็น่าจะมีเส้นเดียว เดี๋ยวจะบีบถ้าพี่ไม่เห็นก็จอดข้างหลัง
ได้ รีวิวเต็นท์ใหม่ครับผมนี่ กว่าจะกางเสร็จนะครับ <laughs> เกือบครึ่งชั่วโมงครับ ธงครับธงนักเดินทาง
ยอดครับ ยังไม่เนาะ
จริง เดี๋ยวมันยุบเดี๋ยวมันยุบ เออ ดันเลย มันดันเลย มันดันไม่ได้เลย
ผู้ประสบภัยตัวจริงครับทริปนี้
โอ้โหโดนพายุเอาอยู่ครับ เอามาดูเต็นท์ข้างๆนะครับ เต็นท์ข้างๆผม เต็นท์ข้างๆที่คุ้มเป็นไงบ้าง เต็นท์ใหม่ใกล้ฉันฮะ ไม่บอกเลยของผมเอาอยู่ครับ ผมดูเพื่อนบ้านเรา ครับผมเป็นเพื่อนร่วมทางเรานะครับ เพื่อนร่วมทางเรา นี่ก็มาเป็นผู้ประสบภัยด้วยกันนะครับ ผู้ประสบภัยด้วยกันนะ
ขับหายเลยโอ้โหพอกลับ
ใจแม่ว่าผ่อนเต็นท์ลงได้ กับผมดงอีมูครับผม อยู่ จังหวัดเลยนะครับ ประเทศไทยอยู่ใกล้ๆกันนะครับวิวสวยมากครับ นี่จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับสำหรับถ้าใครอยากจะแวะมาครับ ทางขึ้นง่ายครับ อันนี้ง่ายจริงๆครับ รถเล็กก็มาได้ครับผม มาง่ายจริงครับ อันนี้ไม่จกตาครับ ทางมาง่ายดูวิวหลักล้านครับ เรามากัน4 คันนะครับอันนี้สมาชิกเรานี่ X-Max ของแม่ทิพย์นะครับ นี่เป็นยานแม่ครับผม โอ้โห สุดยอดมากครับ นี่ แล้วเป็นอีกคันก็ X-Max นะครับ โอ้โห มุมนี้สวยครับ เรามาจากจังหวัดอุดรธานีครับผม นี่โอ้โหนี่เราเป็น ผู้กำกับของเราครับช่างภาพครับวันนี้เราจะขึ้นโดรน ขึ้นโดรน นี่
Director ของเรา
มากับ ไทอัมสีเหลืองฮะ โอ้โหก็สวย เจอกันครับผม สวัสดีครับดงอีมู้ครับผมจังหวัดเลยครับ เดี๋ยวทริปหน้าเราจะมากางเต็นท์ที่นี่นะครับผม ตอนนี้ป้ายยาไว้สองท่านแล้วนะครับ
พยายามหาเต็นท์เนาะ
จะหาเต็นท์ครับผมพามาไปอะไรนะเขาเรียกผู้ประสบภัย <laughs> เราเป็นผู้ประสบภัยด้วยกันครับ เราซื้อเนื้อสเต็กดีๆมาย่างกินครับ
ไม่ยาก
ใช่ <laughs> สวยครับผม
ซื้อมากะไว้จะยาก
นะวิวสวยมากฮะ แล้วก็เราจะเดินทางกลับครับ เจอกันที่อุดรครับส่วนผมกับ ครูอุ้มครับไทยอ้ำสีเหลืองจะไปต่อที่เชียงคานครับ ส่วนอีกสองลำเขาจะ กลับบ้านแล้วมาเจอกันในทริปต่อไปครับว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับเราจะไปประสบภัยที่ไหนกันมาดูครับผม บ๊ายบายครับ
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free.